สวัสดีค่ะ พัฒนาแก้วเรือนะคะ นี่นะคะถ่ายมุมสูงนะคะ มุมสูงของเขาบ้านเรานะคะ อันนี้เราขึ้นอ่าวันนี้เรามาเลาะสวนมะขามข้างบนแล้วนะคะ อันนี้คือภาพจากมุมสูงนะคะ อันนี้คือเห็นยอดๆนี่ก็คือนะคะมะขามหวานบ้านเรานะคะ แล้วนั่นก็ข้างล่างนั่นก็เป็นไร่ถั่วนะคะ อันนี้มุมสูงอีกมุมหนึ่งนะคะ ของหมู่บ้านเรานะคะ นี่ นะคะ บอกแล้วว่าวิถีชาวไร่ชาวสวน คนติดเขาอย่างเรานะคะ ต้องขึ้นเขาเป็นนะคะ นี่นะคะ เป็นป่ามะขามอีกมุมหนึ่งของเรานะคะ เป็นสวนมะขามนะคะข้างล่างก็เป็นไร่ถั่วที่เราถ่ายเมื่อวานนี้นะคะ แล้วมองรีบๆไปนู่นก็ในหมู่บ้านนะคะ นู่นนะคะ เพื่อนบ้านเรานะคะ ที่ของเราก็จะติดคลองล้อมรอบนั่นเลยล่ะค่ะ ฝั่งนู้นก็บอกแล้วนะคะ หมู่บ้านเราจะทำมะขามหวานนะคะ ไม่ว่าจะมะขามหวานนะคะ นู่นเห็นไหมคะรีบๆไปนู่นก็จะเป็นนานะคะ บอกแล้วว่าหมู่บ้านของเราจะเป็นไร่นาสวนผสมนะคะ ใครที่พื้นที่พอทำนาได้เขาก็จะทำนาเนาะบ้านเราจะเรียกว่านาน้ำฟ้านะคะ นาน้ำฟ้าก็คือรอรอช่วงหน้าฝนมีน้ำนี่แหละค่ะนะคะ ก็ทำนานี่นะคะ มุมสูงบ้านเรานะคะ วันนี้นะคะ พัฒนาแก้วเรือง ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ